จุดธูปป่ะเนี่ย นี่ธูปเพิ่นไว้ให้ จุดบ่ธูป
ผมก็ได้มาจุดธูปจุดเทียนเป่าสักเคเทวดาแล้วก็สวดมนต์ ครับให้ปู่ศรีสันโธแล้ว
นี่หนวดเพิ่นได้นี่นะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านมาที่
หนวดแงนอัน หัวพญานาค
ปู่ศรีสันโธน้อมไม่กลายเป็นเศียรพญานาคราชครับผมตอนนี้ครับ ตอนใหม่ๆที่มาทำคลิปก็สดดีอยู่เนาะครับผมตอนนี้เศียร คล้ายๆว่า
มันโดนแล้ว ประมาณ20 มื้อแล้วเนาะ
จะเหี่ยวเฉาจักหน่อยครับผมแต่ว่าเฮามาเน้นเอาตัวเลขครับผม พี่น้องเห็นตัวใดเนาะที่อยู่กล่องครับผมสวัสดีทุกท่านที่เขามาติดตามรับชม ครับตัวเลขทางช่องก็เพื่อเป็นแนวทางเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องไปพินิจพิจารณาครับผมครับ ผมก็ได้มาเอาตัวเลขไปฝากพี่ตอนน้องครับผมที่ขุมทรัพย์ปู่ศรีสันโธแห่งนี้ครับ เพื่อเป็นแนวทางวันที่16กันยายนครับ พี่น้องเห็นเป็นตัวใดครับผมครับเดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะพาพี่น้องไปพูดคุยกับเจวันซองแมนครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเจวันครับผม
สวัสดีค่ะเมื่อนี้เฮาอยู่
ครับ
กับปู่สันโธศรีนคราชเนาะ
ครับผมครับ
น่ามีหน้ามาศรีสันโธนาคราชเนาะจ้า
ศรีสันโธนาคราชซื่อมวลคักครับผม
แมน ขากซื้อม้วนม้วน
คือว่าเป็นหมู่กันกับปู่ศรีสันโธ
บอมันเป็นพี่น้องกัน
เป็นพี่น้องกันเลย
เป็นพี่น้องกันค่ะบ่แม่นเป็นหมู่
ครับ
เป็นพี่น้องกันตามหากันพ่อเพิ่นก็เลย มายามกัน
ครับปู่ศรีสันโธมายามแล้ว
ค่ะ ค่ะเพิ่นมายามน้องเพิ่นพี่น้องมันเป็นพี่น้องกันนะเครือญาติเลยสินะ
ครับ
มาพ้อกันเพิ่นก็เลย
รู้ว่าปู่ศรีสันโธมาสถิตอยู่นี่
ค่ะ
ปู่ศรีสันโธก็เลยมา
มาเยี่ยมยามคือเฮาเป็นพี่น้องกันไปมาหาสู่กันนะโอ้มาละบองสินะมาทักทายกัน
เยี่ยม ครับ
คือเฮาเห็นพี่น้องมาเฮาก็ต้องมาทักทายกันเนาะ
ครับผม
เออมาละตี้จังซั่นจังซี่
มันผมก็จะรบกวนเจให้เจมั่งตัวเลขที่ปู่ศรีสันโธ
ค่ะ
แล้วก็จะไปเมืองที่ก้นหอยครับผม
ค่ะ
เจเห็นเป็นตัวใดครับผม
แต่ว่าเป็นเห็นเป็นเลข7ค่ะ
ครับ เลข7
ค่ะ
เจวันสองแม่นเห็นเป็น7
แต่ว่าเห็นเป็นเลข79ค่ะมี7 ค่ะมี7แน่นอน
79 ครับผมรบกวนเขียนให้พร้อมเลยครับผมเจเห็นตัวเลขใดเขียนให้พร้อมเลยครับผม
ได้
FC จะได้เห็นเป็นพร้อมกัน
วันเห็น7
ฝากกดติดตาม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องเลยเด้อพี่น้องเด้อครับผม 2โต
9 นี่ค่ะ 2 ตัว 2ตัว ค่ะอันนี้เห็นอยู่แค่2ตัวแต่ว่าเห็นแค่2ตัวอยู่ขอโทษนะคะเด้อแต่ว่าเห็นอยู่หม่องนี้79เห็นแค่2ตัว
ครับ 79เห็น2ตัวครับผม
ค่ะค่ะ
ครับเยี่ยมครับผม
ค่ะแต่ว่าเห็นแค่2ตัวแต่มันก็บอกว่าเห็น2ตัว
ครับ
อันนี้มาเบิ่งที่หอยเนาะ
ครับเจก็ได้เขียนให้แล้ว79ครับพี่น้อง
ค่ะ
ครับ เรียนเชิญทุกท่านไปชมก้นหอยน้ำกันครับผมครับ ต้นมะขาม
ต้นมะขาม
ต้นมะขามครับผมบ่ได้ไกล
คนจะได้เกงขาม
ครับ
ต้นมะขามก็มีหน้าว่าคนจะได้เกงขาม
ต้นมะขาม สูงพุ่นละครับผมสูงซ้ำต้นกอไผ่พุ่นละครับ
แข็งแรง
มาตอนนี้มันเป็นสิ่งอัศจรรย์ที่หอย หน่วยนี้ไต่ขึ้นมาแล้วก็มาหยุดอยู่ตรงนี้คือสิตะโดนแล้วครับผม ครับจะมีเหลื่อมๆใสๆอยู่ตรงนี้ ครับคือเกล็ดใสๆเป็นเกล็ดเงินเนาะ ครับ ปัตตานีรบกวนเจมาซองให้เนี่ย
เห็นแล้วค่ะเจวันเห็นแล้ว
ผู้ซองแม่น เห็นตัวใดครับผม
เห็นเลขค่ะเจวันเนี่ยเบิ่งเด้อนี่เลข5ค่ะตัวเลขนี่ตัวบางใหญ่เลยค่ะ5นี่
ครับ 5
5แล้วก็7นี่ 7แล้วก็9อยู่พี่ค่ะตัวบักใหญ่เลย
5 7 ครับอย่าให้โดนหอยได้เดี๋ยวมันจะหล่นเอาไว้นี่
579
579
ค่ะเจวันเห็นชัดมากเลย
ครับ เดี๋ยวผมให้ท่านผู้ชมเมืองกันมา
เห็นตัวใหญ่เลยค่ะเพิ่นให้เห็นแบบ579เพิ่นว่า
ท่านผู้ชมซิกเซน 579
ค่ะตัวบักใหญ่เลยนี่เบิ่งจากสายตาระดับสายตานี่579พี่ข้างหลังสุดนี่เป็นเลข4เด้
5 ครับ
พี่เลข4ลี่อยู่พี่
ครับผมเลข4
ลี่อยู่สุด
บอลปูหายรางวัลที่1บ่6 ตัวบ่
บ่รู้ค่ะ
ครับผมครับ
เนาะเห็นบ่บัดนี้
ครับ เดี๋ยวนะผมเมืองกัน
5794
ครับตาผมกันเด้อบ่ะ5794ของเจนมา
ค่ะ
เอาตาผมเนาะบัดนี้
แมน
6597ของผม6597เขียนให้นะ
6
6597
5 9 7เอาเดี๋ยวก็รู้
65973 65973ของผมครับผม
โอ้อีกตัวหนึ่งแล้ววันที่1ค่ะตัวไหนค่ะ
65973โอเคครับผม ครับพี่น้อง ได้ตัวเลขไปฝากพี่ตอนน้องแล้วเด้ครับผม ครับขอจากพ่อปู ครับ มาตั้งแต่โดนเติบแล้วมานั่งสวดมนต์ให้ปูนี่แหละ ครับ ในงวดวันที่16เอาตัวเลขนี้ ขออาศัยไพ่เพิงบารมีของพ่อปู
เจวัน
ครับศรีสันโธ
นาคราช
ครับผมส่วนเจ้าทีเจ้าของทีเนาะพี่ยุทธกับ เจ๊เจี๊ยบ
ค่ะ
ครับผมเราก็อนุเคราะห์ให้
อนุญาต
อนุญาตให้มาถ่ายทำ
ถ่ายทำได้เด้อเพิ่นบ่หวง
ครับผม แล้วก็เอาตัวเลขไปฝากพี่ตอนน้องนี่แหละครับผม
เพิ่นบ่หวงขอบคุณเพิ่นหลายๆที่เพิ่นบ่หวง
ตัวเลขครับผม
นี่ค่ะ
แคปเจอร์ครับพี่น้อง
79ของเจวันอยู่อันตรงเศียรพญาคราชเนาะค่ะเนาะตรงข้อเพิ่น
ครับ
อันนี้ต้นบักขามค่ะที่หอย
ครับ
ก้นหอยเจวันเห็น 5794อันนี้บุญผลาเห็น 65973อีกตัวหนึ่ง
59 5794 973อีกตัวหนึ่งแล้ววันที่หนึ่งเลย
แมน
65973 เอาซ้ำนั่นแหละเนาะครับผม
แมน หาเอาเองเด้อค่ะอีกตัวหนึ่ง
ให้พ่อแม่พี่น้องหาใส่เอา
ค่ะ
ครับ
หาใส่เอา
มั่นใจเนาะเจ้มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์ครับผม
ค่ะ 99เลยค่ะแล้วเลข9มันสวย
ครับผม
99% หมายถึงว่าเป็นก้าวหน้าเจริญก้าวหน้ารุ่งเรือง
ครับ
ค่ะเลข9เป็นเลขมงคล
ครับเยี่ยมครับ
ค่ะประมาณนี้เอานั่งดีๆแต่ละนั่งหังขางไป
ครับอันอยู่สังโคนครับผม
มัน
มันจะลื่นอยู่เรื่อยคันฝนตกนี่มืนล่มหมดเลยครับนี่
มองได้ก็ไป พ่นเมียน ไปใส่กับเฮ็ดแตะหมองพ่น
ครับ
ไปหาอันปูต้นให้ยาต้นคอก็อยู่ทั้งพ่น
ครับ
แสดงว่าหมู่เฮาตกปีนไปจักหน่อย
ครับผม
ต้องใส่ความพยายามนิดนึง
แคปเจอเลยเนาะพี่น้อง1 2 3ปู่ศรีสันโธครับผมที่เป็นหมู่กันเป็นญาติกันกับปู่ศรีสันโธเพิ่นมาเที่ยวเล่นน้ำกันแล้วหากันแล้ว
ค่ะ ปู่ศรีสันโธนาคราช เพิ่นเป็นพี่น้องกันค่ะ
ครับ
เพิ่นมายามกัน
79 เจวัน แล้วก็เจวันเห็นอยู่ก้นหอย 5794ส่วนผมทั้งแอดเองเห็น
ค่ะ จนเห็นตัวใหญ่มากเลย
65973ครับผม
5794เพิ่นว่า
ครับผมอ๋อครับ
ตัวใหญ่ๆ อันนี้ก็เลขเล่าหมูแรงพอดีตัวนี้เลข4ตัวสาวเล่าตำเล่าหมูแรงวันนี้วัด
ครับ
ตำล่ามือแรง4ตัวนั่นนะ
ครับ
ปกติขันเจ้ามือขายได้100,000เลยเด้คันถูกตรงๆสิ100,000 บาทเลยเด้
ครับ เอาทางมาเลย
บ่แม่นมาเลยหมายถึงขันเจ้าใดเขาขาย4ตัวตรงอะ
สี่ตัวตรง
100,000 บาท
ครับผม
คันออกเลี่ยงกันเลยได้5 7 9 4บางเจ้าเขาขายบางเจ้าเขาบ่ได้
ครับ
ที่เขาเลิกขายบางเจ้าเพราะว่าลูกค้าถือหลายเขาเลยย่าน
ครับ
อุ้ยเห็นอยู่ผานี่ 67 นี่ค่ะนี่ค่ะ67
เห็นอยู่ใส่ครับผม 67
เห็นว่าคะนี่นี่นี่เลข6นี่6
67
7 อุ้ย
แม่นครับผมนี่เห็นอยู่ผ่า 67
เห็น อยู่ผา3สีไหม
ครับผมเห็นอยู่ผ่า3 4 6 7เจวันสองแม่น
6 7พอได้เห็นค่าคัก
ครับผมเอาเขียนให้หน่อย
6 7 1นะเพิ่นมามี1น้ำนี่นี่ข้างหลังนี่นะ
67 ครับ
นี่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 อยู่ผา3 สีเห็นชัดชัดเลย 6 7ตัวใหญ่ๆแล้วก็1จังสี่
671 ครับ 671 ครับผม
นี่เพิ่นเห็นอีกแล้วเพิ่นเห็นอยู่ผา3 สี
เจวัน ครับเยี่ยมครับผม ขึ้นมาเห็นอีกแล้วครับผม
ค่ะ เลี้ยวไปเห็นปั๊บเลยค่ะตัวใหญ่เลย
ครับอยู่ผานี่ครับ
นั่นค่ะเห็นบ่เลข6บุญพลาเห็นบ่น่ะ
เห็นครับผม
671
671แม่นบ่
ค่ะ
ครับผม
เพิ่นเห็นตัวใหญ่เลยเพิ่นเบิ่ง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 เพิ่นว่า
ครับเยี่ยมครับผม
ถ้าเห็นใหญ่เห็นตัวใหญ่ค่ะแม่น
ชัดเจนเนาะพี่น้องครับผม
อู้เพิ่นเคยเห็นคักแถวะ
ถ้าชื่นชอบ ฝากกดติดตาม
671ป้า
กระดิ่งแจ้งเตือนครับผมเพื่อจะบ่ได้พลาดข่าวสารตัวเลขแม่นๆจากทั้งช่องครับผม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
พาพี่น้องมาเมืองกลหอยอีกครับผม ครับ เจ้า FC ผมผู้มี sixth sense กันสุดยอดครับผมครับเห็นตัวใดก็ขอความ บอกกันเด้อครับผมอยู่ก้นหอยนี่แหละครับผม หอยหน่วยนี่ก็สุดยอดครับผมคิดว่า มีบางสิ่งบางอย่างดลจิตดลใจครับผมให้เพิ่นปีนป่ายขึ้นมาอยู่ตรงนี้แล้วก็ ล่ออยู่หมองนี้ให้ตัวเลข
จริงๆเจวันกับบุญพลาบ่ได้นัดกันเด้อค่ะเด้อ
ครับผม
อยู่ซื้อกับมี อยู่ซื้อกับย่างมากกับบ่พอเลย <laughs> คือบ่ได้นัดกันว่า
ครับผม ต้นไม้สูง
จะมาเฮ็ด คลิปอยู่นี่
ต้นมะขามเนี่ยสูงซ้ำกันกับกอไผ่พุ่นนะครับผมขึ้นเทียมกันไป
ย่างมาพอเลย
ครับ
ย่างมากกับมาพอยังงงอยู่เอ้า
สำหรับคลิปนี้สั้นๆนี่ก็เอาเข่งๆสำหรับตัวเลขเนาะพี่น้องขอบบุญขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับผมอวยพรนะเจ๊อวยพรให้
ค่ะท้ายนี้นะคะขอให้
FC นะ
FC ที่ชมคลิปนี้ขอให้ทุกคน ลงทุนตามอัธยาศัยตามกำลังทรัพย์ด้วยค่ะขอให้รวยๆเฮงๆปังๆงวดวันที่16ลอตเตอรี่ไทยไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ด้วยค่ะเด้อ
ครับผม
ฝากไปซื้อไว้ค่ะ
ครับ
รู้สึกว่ามีความหวังอยู่ค่ะ
ครับขอบคุณเจวันหลายๆครับผมครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับพี่น้องครับท่านผู้ชมทุกท่านขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับผมสำหรับตัวเลขนี้
579 ให้เพิ่นแคปหรอบอก
ที่พบภูมิปู่ศรีสันโธก็ขอให้ทุกท่านเฮ่งเฮ่งปังปังมีความสุขกายสุขใจ ครับผมมี จิตใจที่เบิกบานครับผมมีความสุขกันทุกท่านเด้อครับเด้อครับผมครับขอให้ทุกท่านเฮ่งเฮ่งปังปังสำหรับตัวเลขนี้ร่ำรวยทุกท่านสวัสดีครับ
ให้เพิ่นแคปหรอบอก capture หรอบอก สาธุสาธุ
สาธุ
ว่าเพิ่นช่วยเห็นเลยเนาะเพิ่นมาปรากฏให้เห็นเลยเห็นบ่มาชมบารมีเพิ่นสาธุ
ครับ อันนี้ลูกงูหยังครับนี่
งูหยังคะ
งูจงอางบ่
งูหยังกะร้อน
เออสาธุ
สาธุสาธุ
เออเพิ่นให้สาธุแหม
เพิ่นให้เฮาเห็น
ครับ
ก็สาธุเอาโลด
มาปรากฏให้เห็นแม่เจ้าฟ้ามาเบิ่งนั่นแม่
แม่นแม่น
เออนี่แหละศรีสันโธนาคราชนี่แหละเพิ่นแปลงร่างให้เห็นเป็นงู
นี่ปู่ศรีสันโธนาคราชแปลงร่างมาเป็นโอ้เห็นแล้ว
นี่ศรีสันโธนาคราชแม่นี่แหละ
เร็วเจ้าสิบ่เห็น
อู้
ศรีสันโธนาคราชสาธุสาธุ
ศรีสันโธนาคราชมาแล้วสาธุ มาแล้วเนี่ยนะด่วนสาธุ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 
นี่ไปแล้วครับผม
สาธุมันปรากฏให้เห็นแล้วบัดนี้
สาธุสาธุปรากฏให้เห็น
นี่เด้นี่
โชคโชคโชครวยรวยรวยโชคโชคโชครวยรวยรวย
ให้เฮงๆปังๆร่ำรวยร่ำรวย
ด่วนข่อยว่าเอา
รางวัลที่หนึ่ง 6 ล้านโชคโชคโชค
ให้ถูกรางวัลที่หนึ่งสาธุ
แม่มันเรียนไป
รวยรวยรวยรางวัลที่หนึ่งสาธุสาธุโชคโชคโชครวยรวยรวยโชคโชคโชครวยรวยรวย โอ้พอได้เห็นแล้วบัดนี้โชคโชค
สาธุสาธุสาธุ
ป้าด บ่พากันนี่แหม่บ่พา
โอ้ นิมิตหมายที่ดีมากเลย
ครับ
กันเห็น
ยังงูป่าบ่
บ้าจังไดอัน
พญานาคนี่แหละเพิ่นปรากฏลูก
ขึ้นมาเลี้ยงเงิน
บริวารเพิ่นนี่แหละ
ครับ
อันท้องเพิ่นน่ะ
อ๋อมาหันตัวใหญ่ไปก่อนแมันบ่
แม่นพี่ฉันว่าพี่ เพิ่นนี่ก็ยังเว้าเลี้ยงแม่เสืออยู่
ยัง
แม่เลี้ยงไปเพิ่นลูกมันก็ขึ้นไปน้ำก้นแม่
ว่ารวยนะก็โชคโชคโชครวยรวยรวยโชคโชคโชครวยรวยรวยตัว
อันนี้ตัวนี้มาจากไสครับผมสอมเห็นอยู่บนว่า 957
อู้ย ใจมากเลย
แม่น
ตรงมันตรงกับเลขนี้เลย
ครับครับ ครับผมตรงกับเลขหอยเลยครับผมครับครับ
ที่เฮ็ดคลิปเมื่อกี้ แล้วก็บริวารของศรีนคราชเพิ่นก็มานำ
ก็ขึ้นมาพร้อมเนาะ
ครับผมสาธุสาธุ
ศรีสันโธนาคราชเพิ่นมา
อันโตแม่มันนั่นที่